หยอกเลย
เอาเสาแรกกันเพื่อน กูจะจัดข้างบนให้หนึ่งตัว
เย้แก
ไปแล้ว
รอจบแค่นั้นพอ โอ้ยไอ้เหี้ย skill มาหม่งจัดไอ้สัตว์ เอา
I've got your trail.
เดี๋ยวกูจัดให้หนึ่งตัว่
ไม
อ่ะเดี๋ยวกูจัดให้หนึ่งตัว
เฮ้ย กูเน็ต
จัดให้เลยฮะ
ทำไมลูกซองโดนมึงตาเลยนะไอ้เหี้ยตอนหน้าต่อตา
Use that.
อุ้ย นี่ไงพี่เต๋าเอาจริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่าผมขอแล้วกันนะพี่
พอมีตัวแต่นั่นออก ไม่เป็นไรหลังโยดู
Last player standing.
โยตายอ่ะ
ไม่ทันแล้วเอออย่างนั้นโยก็เช็คนะเว้ย
เยอะเลยอยู่
Give me those back.
อู้
เฮ้ย
เฮ้ย
What the fuck
ไม่เชื่อพี่เต๋าจะเอาเอทให้
แฟงวันแฟงวัน
ไปอยู่ไหนอะอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวกูจัดให้หนึ่งตัววะ
35วิโอเหลือเฟือ
ถึงเรือเฟือตัดต่อ
30 seconds left.
I got the spike.
หาช็อตกัน
Blocking sight.
10 seconds left.
Spike planted.
พี่เต๋าเอาให้พอแค่นั้นแหละ
ไอ้สกายไปไหนวะ เมมปากกันนะ
ไม่รู้
ออกไปแล้วไง
อุ้ย
No charges left.
เฮีย
One enemy remaining.
คิดว่ามึงตั้งใจยิงแล้วมึงเฟี้ยวเหรอวะ
A.
คิดว่าตั้งใจยิงแล้วเฟี้ยวเหรอวะ
เฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
You should have seen your faces.
คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอวะ
ไอ้เหี้ย พี่เต๋ากูเอาให้แล้วกูก็มีความจริงเพื่อน
เกมกูหลุด เกมกูหลุดอีกแล้ว
โอ้ โอ้ยกลับมาเถอะไอ้เฮียกูไม่ไหวแล้วกลับมา
มันก็
เกม
เถอะ
3ตัวแล้วนะเนี่ย
กูหลุด เกมกูหลุดอีกแล้ว
กลับมาเถอะกูไม่ไหวแล้ว
เอาแล้วสไปเพื่อนหรือไม่ต้องวาง
ไอ้เกม